สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยสิพามาเฮ็ดการควบแน่นบักกูดนะจ๊ะ เดี๋ยวก้อยสิพาไปเบิ่งพวกที่ก้อยเฮ็ดไว้ก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเฮ็ดกันนะจ๊ะ อันนี้สิเป็นอันที่ก้อยเฮ็ดไว้แล้วนะจ๊ะ นี่มันงอกรากงอกแตกรากแตกใบแตกนี่นะจ๊ะ อันนี้ก็อยู่มาได้โดนแล้วนะจ๊ะ ก้อยก็เอาแก้วออกแล้ว แต่พวกข้างในเดี๋ยวก้อยสิยกออกมาให้เบิ่งนะจ๊ะ จ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่ อันนี้เพิ่งแตกยอดแตกรากนะจ๊ะ ก้อยก็เพิ่งเอาออกมาใส่กระถางไว้นี่ เห็นบ่จ๊ะนี่ มันกำลังสิเป็นยอดแตกยอดแล้วนะจ๊ะนี่ ก้อยก็เอาออกมาใส่กระถางไว้ อันนี้ก็กำลังสิมียอดขึ้นมาอีกนะจ๊ะ พอตั้งแต่มันแตกรากแล้ว ก้อยก็เอาใส่ลงกระถางเลยนะจ๊ะ เอาลงกระถาง มันเห็นรากมันขาวๆออกมา นี่ก้อยเฮ็ดไว้แบบนี้เนาะจ๊ะ พอตั้งแต่นั้นมันสิมีรากขาวๆออกมา คันเราเห็นรากมันออกมาแล้ว หรือว่ายอดมันนี่นะจ๊ะ แตกยอดเพิ่มขึ้นมาเป็น คือเป็นแบบนี้จ้ะ เห็นมันแตกยอดขึ้นมาน้อยนึง หรือว่ามันมีรากแล้วขาวๆ มันบ่ทันได้แตกยอดก็ซ่างนะจ๊ะ ก้อยสิเอามาลงกระถางเลย แล้วก็สิ แรกๆ ช่วงแรกๆ ก้อยก็ยังสิเอาแก้วครอบไว้จั่งซี้อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ปรับสภาพอากาศได้ดีนะจ๊ะ แล้วก็เอาเข้าไว้ในฮ่ม ก้อยก็สิเอาไว้ <coughs> ก้อยยังเอาเข้าไว้ในฮ่มอยู่นะจ๊ะ บ่ทันได้ให้มันถูกแดด มันสิใบลวก มันสิเหี่ยว ก็ค่อยๆให้มันถูกแดดทีละหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็เอาหม่องนี้มันก็ยังเป็นฮ่มอยู่นะจ๊ะ ก็เอาไว้หม่องนี้แหละ เพราะว่าของก้อยมีสแลนเป็นฮ่มนะจ๊ะ ก็สิเอาไว้นี่ แต่ว่าแรกๆก็ยังสิเอาอันนี้ครอบไว้อยู่ ก็สิมาเปิดให้มันตั้งแต่ยามมื้อเช้าเนาะจ๊ะ ยามมื้อเช้าช่วงแดดมันบ่ทันได้แฮง ก็เปิดออกจั่งซี้ล่ะจ้ะ เปิดออกคราวหนึ่งจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาครอบไว้คือเก่า นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีก อันนี้เป็นต้นบักนาวเนาะจ้ะนี่ ต้นบักนาว อันนี้ก้อยก็ตัดบักนาวมาตั้งแต่บ้านย่า บ้านย่าอยู่แอริโซนานะจ๊ะ ลาวมีต้นบักนาว ก้อยก็ตัดง่ามันมาเด้จ้ะนี่ ตัดง่ามันมา เอากระดาษทิชชู่ห่อ แล้วก็เอาใส่ถุงซิปมาขึ้นเครื่องบินกลับมานำ พอแต่มาฮอดก้อยก็มาเฮ็ดคือแบบนั้นล่ะจ้ะ เอามาควบแน่นเนาะจ้ะ ตอนนี้มันก็เป็นต้นใหญ่แล้วนะจ๊ะ บักนาวก้อย ก้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็ควบแน่นคือกันเด้จ้ะนี่ อันนี้ช่วงนี้มันแดดแฮงโพด ใบมันเหลืองนะจ๊ะ พวกนี้เพาะจากเม็ด เพาะจากเม็ดนี่สิบ่ค่อยประสบความสำเร็จปานใดดอกจ้ะนี่ เลี้ยงมันบ่เป็น <laughs> มันตายเบิด ส่วนมากก็สิควบแน่น พวกนี้ก้อยก็ อันนี้ต้นนี้ก้อยก็เฮ็ดควบแน่นเอาเนาะจ้ะ นี่ใหญ่แล้ว อันนี้ก็แม่นนะจ๊ะนี่ อันนี้ก้อยก็ควบแน่นเอาคือกันนี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก้อยก็สิพามาเฮ็ดควบแน่นนะจ๊ะ ไปจ้ะ มาเลือก เราก็ไปเลือกง่ากิ่ง กิ่งพันธุ์ เขาเอิ้นกิ่งพันธุ์เนาะจ้ะ กิ่งพันธุ์ก้อยสิตัดกิ่งนี้ นี่จ้ะ ก้อยก็สิตัดกิ่งนี้นะจ้ะนี่ คันตัดหม้องนี้แล้วมันก็สิแตกอีกออกอีกนะจ้ะ ก้อยก็สิตัดหม้องนี้นะจ้ะนี่ เลือกเบิ่งเนาะจ้ะ เลือกเบิ่ง คันสมมุติว่าเลือกเบิ่งอันที่มันบ่แก่แรงมันบ่อ่อนแรงนะจ้ะ คันมันแก่ก็คือง่ามันกิ่งมันนี่จ้ะ สิเป็นสี เริ่มสิเป็นสีน้ำตาลจั่งซี้ มันแสดงว่ามันแก่แล้วเนาะจ้ะ เอาบ่ได้ คันมันเป็นสีเขียวๆเข้มๆจั่งซี้ เอาได้แล้วจ้ะนี่ เป็นเขียวๆจั่งซี้นะจ้ะนี่ อันนี้ก็แก่ อันนี้ก็เริ่มแบบแก่เต็มที่แล้วก็ตัดได้แล้วนะจ๊ะ ก้อยสิมาตัดกิ่งนี้ อันนี้ก็เขาเอิ้นว่า อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็อ่อนๆอยู่เนาะจ้ะนี่ นี่ กิ่งนี้มันก็ยังอ่อนๆอยู่จ้ะนี่ เบิ่งสีมันสิแตกต่างกันระหว่าง นี่ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ แต่ว่าอันนี้แก่เบิดแล้วนะจ๊ะ นี่ก้อยสิมาตัดกิ่งนี้เอาไปทำ ตัดเลยนะจ๊ะ นี่ อึ๊บ ที่จริงนะมันก็ ก้อยก็ตัดมาเกือบเบิดแล้วเนาะจ้ะนี่ ตัดมาเสียบไว้เกือบเบิดแล้วจ้ะ มันเหลือบ่กี่ต้นที่มันยังมีกิ่งต้นแก่มันอยู่ พอตั้งแต่ตัดมาแล้วเดี๋ยวก็เอาใบออก แต่ว่าจ่งไว้ จงใบมันไว้จัก 3-4 ใบ เพราะไว้ให้มันคายน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาใบออก นี่จ้ะ ตัดใบออกแล้วนี่ เหลือไว้ประมาณนี้เนาะจ้ะ จ่งไว้ให้มัน ไว้ถ้าคายน้ำ ตัดแล้วก็ที่นี่เราสิมาตัดหม่องข้อมันนี่จ้ะนี่ เป็นหม่องข้อหม่องเป็นตามันนี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะ ได้จั่งซี้แล้ว แล้วก็สิมาตัดหม่องนี้ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ ก้อยก็สิมาเอาอันปอกเปลือกมันออกเนาะจ้ะนี่ ปอกเปลือกข้างนอกมันออก เอามาไต่ข้อมันนะจ้ะนี่ ว่าเดี๋ยวบ่เห็น ไต่ข้อมันนี่ ข้ออัน ไต่ข้อมันเห็นบ่จ้ะนี่ ข้อมัน นี่มันสิเป็นข้อ เป็นตามันอยู่นี่จ้ะนี่ เป็นตา อันนี้เป็นตานะคะนี่ ตาไม้ แล้วก็ขูด ขูดมันออกไปเลยจ้า นี่นะจ๊ะนี่ ฮากมันก็สิเกิด รากมันนะจ๊ะนี่รากมันก็สิเกิดออกมาตรงใต้ขอนี่แหละจ้ะนี่ อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัด ก้อยก็สิเอากรรไกรตัดเฉียงๆ ตัดอันเฉียงนิดนึงนะจ๊ะ นี่เพื่อให้มันดูดน้ำได้ดีขึ้น ถ้าสมมุติว่ามีกะปินะจ๊ะ ถ้ามีกะปิก็ใส่กะปิ เอากะปิทาตรงนี้นะจ๊ะนี่ทา เอากะปิทาหม่องขาวๆมานี่จ้ะ มันสิเร่งให้ออกรากได้เร็วเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิมาเฮ็ดดิน เอาดินใส่ ดินนี่ต้องเป็นดินที่แบบว่าชุ่มน้ำ มันจะเป็นดินที่เปียกน้ำแต่ว่าบ่แฉะเนาะจ้ะ ให้มันเป็นดินเป็นชุ่มๆ ไม่แฉะนะจ๊ะ แล้วเอาใส่แล้วก็กดมันลงให้แน่นๆ กดลงให้แน่นๆเลยเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะ กดมันลงให้แน่นๆ อึ๊บ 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 แล้วก็เจาะรู แล้วก็เอากิ่งที่เราตัดไว้เสียบมันลงไปจ้ะ นี่ ให้มันอยู่ระหว่างตรงกลางนะจ๊ะ อึ๊บ อึ๊บ กดลงไปแน่นๆเลยนะคะ นี่ ได้อย่างนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอาอีกแก้วหนึ่งครอบ อันระวัง ระวัง อย่าให้อันใบมันติดแก้วนะจ๊ะ อย่าให้ใบมันถืกขอบแก้ว เพราะว่ามันสิเน่า เพราะฉะนั้นเวลาเอาลงดินก็ต้องให้มันอยู่กลางๆ แล้วก็ปิดเทป โอ้โอ ปิดเทปจ้า เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เอาไปไว้ในร่มนะคะ จนกว่ามันจะงอกรากเลยจ้ะ ก้อยก็สิเอาไว้ใต้ฮ่มบักพริกนี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ คันผู้ใดมีอันผงเร่งราก น้ำยาเร่งรากกะเอาจุ่มลงไปแล้วก็เอามาเสียบเนาะจ้ะ ของก้อยบ่มีก้อยก็บ่ใช้ ของไผมีก็ใช้ คันบ่มีก็เอากะปิ จุ่มกะปิก็ได้จ้ะ เอากะปิที่เฮาเฮ็ดแนวกินนี่แหละจ้ะ จุ่มกะปิ อันนั้นก็เร่งรากได้ดีคือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าอันพวกอันก่อนน่ะก้อยใช้อยู่ แต่ว่าอันนี้ก้อยบ่ใช้ ก้อยสิมาเบิ่งว่ามันสิแบบ มันสิเกิดงอกรากโดนรากช้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ กะส่ำนี้ล่ะจ้ะ วิธีการควบแน่น ก็ไปเฮ็ดกันลองเบิ่งเนาะจ้ะ